ครับตอนนี้ก็อยู่เจ้าของร้านเลยนะครับพี่น้ำค้างหรือ คุณ พี่น้ำค้างนะครับ คุณศักดิพัฒน์สายชยันสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับตัวจริงเสียงจริงเลยนะครับ เจ้าของร้าน ทุ่งนาทองกุ้งสด ถ้าเผื่อว่าลูกค้าอยากจะมาเนี่ยไปไงครับนี่ก็มาถูก
อ๋อถ้าอยู่ร้อยเอ็ด
ร้านตั้งอยู่ไหน
นะครับจะเดินทางมาทางสารคามออกจากร้อยเอ็ด9 กิโลครับ อยู่ฝั่งขวามือติดกับ PSI เลยคูโบต้ามาหน่อยหนึ่งครับพอถึงคูโบต้าชะลอได้แล้วแล้วก็เห็นป้าย PSI ใหญ่ๆเลยชัดมากนะครับแล้วก็ยูเทิร์นกลับมา ถ้าหันหน้ามาทางร้อยเอ็ดก็อยู่ซ้ายมือครับ
ถ้าออกจากร้อยเอ็ดอยู่ขวาถ้ามาจากสารคามอยู่ซ้าย
ซ้ายมือครับ
ตรงนี้ก็คือบ้านโคกพิลาใช่ไหมครับ ตรงข้ามเนี่ย
ครับ ตรงข้ามพงพิลาครับ
หนักไม่ไกลนะจากร้อยเอ็ดนะครับ ที่ทุ่งนาทองกุ้งเผาใช่ไหมตอนนี้
กุ้งเผาเป็นเนื้อเป็นกุ้งเผาแล้วครับ
ผมเห็นเคียงเนื้อด้วยอย่างหน้า
ครับตอนเช้ามีเนื้อด้วยครับ
<laughs> มานี่มีอาหาร แนะนำนะครับ ที่ว่ามาต้องสั่ง แน่นอนเลยเนี่ย
ปกติร้านเรานะครับจะมีกุ้งเผาตัวใหญ่ๆไซส์
นี่ครับไซส์นี้ใช่ไหม
ครับนี่ไซส์ใหญ่ครับ
นี่ชูท่านผู้ชมดูนะครับ เดี๋ยวนี้ขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับโอ้โหตัวใหญ่มาก อันนี้ใช่ไหมครับ
ครับนี่เป็นกุ้งเผาไซส์ใหญ่ครับประจำร้าน
กิโลพี่ดิ
นี่โลหนึ่งนะครับนี่โลหนึ่งได้สองจานนี่จานละครึ่งโลนะครับ
ว้าวโลนึงนะครับ
ที่นี่การันตีว่าเต็มกิโลแน่นอนครับนี่คือ
ตัวโตมาก
ครับประมาณ18 ถึง 20 ตัวครับ
โอ้โห
ไซส์นี้
อันนี้อีกไซส์หนึ่งใช่ไหมพี่
นี่เป็นไซส์กลางครับ
ไซส์กลาง
ไซส์กลางนี้ประมาณ27 ถึง 30 ตัวโลครับ นี่ครึ่งกิโลนะครับนี่ครึ่งกิโลได้ขนาดนี้นะครับ
เราเลือกได้เลยกินไซส์ไหน
ครับ
นะครับ
โลหนึ่งทำได้สองอย่าง ที่นี่ประกันว่าสดแล้วก็ เต็มกิโลแน่นอนครับ
มากินกุ้งต้องมีกุ้งเผาอันนี้คือ
กุ้งแช่น้ำปลาครับนี่จานสเต็ปเราจานใหญ่มากนะครับ
กุ้งแช่น้ำปลา มาตรฐานเลยถ้าสั่งต้องได้ประมาณครึ่งโล
นี่ครึ่งโลครับ ครับครึ่งโล
นะครับ
ที่นี่โลหนึ่งทำได้สองอย่างนะครับ
อันนี้
ต้มยำครับ
ต้มยำดู
ต้มยำนี่เป็นกุ้งยำรุ่นกลางครับ เป็นต้มยำรุ่นกลาง เป็นไซส์กลางนะครับ
ครับ
นี่ครึ่งกิโลหม้อนี้ประมาณครึ่งกิโล ราคาไม่ถึง200 บาทนะครับเนี่ย
ถูกมาก
รับรองว่าถูกกว่าที่อื่นนะครับเพราะว่าเรามีลูกฟาร์มเยอะเป็นฟาร์มในเครือเราประมาณ100 กว่าฟาร์มครับ
มาที่ไหนบ้างครับกุ้งมาอยู่
ถ้ามีทั้งกาฬสินธุ์ครับลูกบ่อเรามีทั้งกาฬสินธุ์แล้วก็ฉะเชิงเทรา8 ริ้วนะครับ
แปดริ้วโอ้มาไกลด้วยนะครับ
อย่างเมื่อ ตอนสักครู่นี้กุ้ง8 ริ้วเข้ามา
ผมเพิ่งรู้ ว่า ลูกค้าแล้วก็ร้านใหญ่ๆในเมืองนี่มารับกุ้งที่นี่ใช่ไหมพี่
ครับผมแทบทุกเจ้าครับทั้งร้อยเอ็ดสารคามด้วยครับอย่างที่สารคามลูกค้าก็ของท่านทองหล่อนะครับร้านเรือนทองเป็นลูกค้าเราที่เราส่งกุ้งอยู่ไซส์ใหญ่ไซส์
มาส่ง ปีกทั้งส่งเลยใช่ไหมครับ
ครับ ที่นี่นาร้านเราก็มีขายปลีกครับ
งั้น หยิบอะไรสดขายกไป
อ๋อนี้เป็นเมนูอีกค่อนข้าง
เป็ดหรือเปล่ายกขึ้นมาเนี่ย
กุ้งครับมาที่นี่ต้องเป็นกุ้งครับ
อ๋อ
ค่อนข้างดังอีกค่อนข้างดังทุก
อันนี้คือ
สั่งแทบทุกเจ้าครับที่มากุ้งอบวุ้นเส้นครับ
โอ้วุ้นเส้นหอมมาก
ใช้กุ้งตัวสดๆทำครับ
หอมมาก เมื่อกี้พี่ว่าวันนี้ต้องกินกุ้งผมเห็นมีปลาด้วย
ครับผม
เมนูปลามีอะไรบ้าง
เมนูปลาก็ตอนนี้เป็นปลากระพงครับปลากระพงทอดน้ำปลา
เนี่ย กระบง
ปลากระพงทอดน้ำปลานะครับอันนี้ก็ขายดีติดอันดับต้นๆของร้านเลยนะครับ
ครับ อันนี้แหละครับ เหมือนสมุนไพรเลยใช่ไหมพี่
ปลาทับทิมยำสมุนไพรครับปลาทับทิมทอดยำสมุนไพรมีสมุนไพรเกือบ10 รายการเลยที่นี่รวมๆอยู่นี่ของพื้นบ้านเราครับ
อันนี้ต้มยำกุ้งอันนี้
อันนี้ปลาทับทิมนึ่งมะนาวครับ
ปลาทับทิมนึ่งมะนาว
ครับปลาทับ
ทีนี้ได้ข่าวว่ามีเมนูเด็ดเด็ดจริงๆมีที่นี่ที่เดียวคืออะไรครับเมนู
กุ้งทองคำ
กุ้งทองคำท่านผู้ชมผมหูไม่ฝาดนะ
กุ้งทองคำ
กุ้งทองคำ
กุ้งทองคำกำลังจะเข้าเมนูร้านเราเป็น
ท่านผู้ชมเห็นแน่นอนใช่ไหมพวกนี้
เห็นแน่นอนครับกุ๊กกำลังทำอยู่ได้กุ๊กมาจากกรุงเทพครับเพิ่งมาต้นเดือนนี้ครับ
โอ้โหกุ้งก็ import กุ้งก็ import เหมือนกัน
แล้วก็ปลาสองหน้า ป
ปลาสองหน้าเป็นยังไงเอ่ย
ลาตัวเดียวทำได้สองอย่างในตัวเดียวกันในจานเดียวกันด้วย
ท่านผู้ชมเห็นโฉมหน้าแน่นอนใช่ไหมวันนี้
เห็นแน่นอนครับเห็นแน่นอนกำลัง
ผมอยากจะเห็นในกุ้งทองคำ
ทำอยู่ครับ
ท่านผู้ชมมา
กำลังทำสดๆเลยครับยังไม่เสร็จครับ
ทุ่งนาทองกินกุ้งทองคำถ้าอยากจะร่ำรวยก็มากินกุ้งทองคำ <laughs> มาแน่นอนใช่ไหม
มาแน่นอนครับ
เดี๋ยวระหว่างที่เรารอกุ้งทองคำผมก็จะรอ เดี๋ยวดูอาหารการกินกันโหเยอะมากวันนี้กินหมดหรือเปล่าเนี่ย <laughs> บรรยากาศเป็นไงบ้างครับด้านหลังมีอะไรบ้าง
บรรยากาศก็ที่จอดรถด้านหลังครับมีซุ้ม แล้วก็มี ศาลาหลังใหญ่ๆนี้พร้อมจัด รับสัมมนารับจัดนะครับเนี่ย
ด้านหลังเรานี่ใช่ไหมครับด้านหลังเราอ๋อ
เป็นสถานที่จัดสัมมนาจัดประชุมได้นะครับตอนนี้เราฟรีสถานที่ด้วยนะครับมีคาราโอเกะมาร้องได้
หน่วยงานต่างๆราชการ
หน่วยงานรัฐ ครับหน่วยงานต่างๆอบต.
ท่านนายก อยากจะ <laughs>
ติดต่อมาได้ครับ
แฟนรู้สึกแฟนเพจอยากเห็นบรรยากาศข้างนอกบ้าง
เดี๋ยวที่น้ำค้างจะพาเดินไปดูซุ้ม
ครับ
มีบ่อน้ำด้วยนะครับเด็กๆมาให้อาหารปลาด้วย
พิธีกรนำเลย
ถ้าไม่มานี่ไม่รู้นะครับว่าข้างหลังเป็นร้านอาหารเพราะข้างหน้าเป็น
ร้านขายเนื้อ
ขายเนื้อนะครับ
ขายกุ้งสดขาย
อันนี้เป็น
เอาอะไรอย่างนะพี่เอา
ปลา
โซนข้างหน้าโซนข้างหน้า
อะไรอย่างนะ <laughs> แล้วเราเดินนะให้เจ้าของร้านพาเดินนิดนึง
ตอนแชร์ตอนนี้เลยไหม แชร์ตอนนี้เลยไหม
รู้สึกว่า
แชร์
ฉลองเปิดร้านใหม่
แต่ลองอ้าวมีโปรโมชั่นไหมพี่ตอนนี้
ช่วงจัดโปรโมชั่นครับช่วงเข้าพรรษาแชร์ปุ๊บรับปั๊บปีทันทีครับโค้กขวดใหญ่ครับ
มีโปรโมชั่น ทุกโต๊ะเลยใช่ไหมฮะ
ทุกโต๊ะเลยครับที่เข้ามาครับ
ไม่มีข้อแม้ใดๆทั้งสิ้น
ไม่มีข้อแม้
<laughs>
แชร์ปุ๊บรับปั๊บเลยครับขวดใหญ่
มา ถ้าไปเจอพี่น้ำค้างนี่พนักงานเราก็ดูแล
ที่
ดูแลได้ครับ
เยอะเลยนะ
กำลังดูอยู่นี่กดแชร์ได้เลย
ครับผม
แชร์ได้เลยขนาดนี้เลยใช่ไหม
ใช่ไหมครับ
แชร์เลยใช่ไหมตอนนี้
แชร์เลยมาถึงร้านปุ๊บมาแชร์ปั๊บก็รับทุกโต๊ะครับ
รับเลย ลูกค้าที่ดูแจ้งข่าวตอนนี้ นะครับ ลูกค้า
ไหนลองพาไปดูตรง
มาพาพี่น้ำค้างพาลุยเลยเจ้าของร้าน
ครับครับ
มีบ่อด้วยฮะตอนนี้
บ่อปลาครับนี่ปลาเราเลี้ยงไว้ดูเล่นเพลินๆนะครับ
ยกได้เลยใช่ไหมเดินเลย
ครับ
ยกไปเลย
เสิร์ฟข้าวบอก ปลาเขาพร้อมเสิร์ฟวะ เขามีพร้อมเสิร์ฟวะ
บรรยากาศดีครับร้านนี้
เอาเขาเลย
ฮะ
มีซุ้มริมน้ำ
มีเป็นบรรยากาศของ ร้านเรานะครับ ปลาเลี้ยงไว้ดูเพลินๆกันนะครับ
อ๋อมีให้อาหารปลาได้ด้วย
มีให้อาหารปลาด้วยนะครับ
ซุ้มก็ อากาศร่มเย็นดีเย็นสบาย
มาแล้วกำลังจะมาแล้ว
มีว่างๆมาให้อาหารปลารอได้
วัน นี้ลูกค้ามาเยอะปลากินทั้งวันเลยยังไม่เข้า <laughs> โอ้ไปมัน จะไป ดุ้มด้อมมองอยู่ตรงซุ้มนะ
อ๋อครับ
พอมีลูกค้าเข้าซุ้มมันจะรู้เลยปลามันจะไปอยู่ตรงโน้น
<laughs> รอกินอาหาร
ครับรอกินอาหาร
อืม ซุ้มก็น่านั่งครับดูมีให้เลือกหลายหลายจุดเลย
บรรยากาศเย็นสบายราคาชาวบ้านครับราคาเหมือนหน้าฟาร์มเลยที่นี่รับประกันว่าถูกกว่าเจ้าอื่นครับ
ร่มรื่นร่มรื่น อ๋อ
อาหารครับ
ได้ราคาถูก กุ้งสด
กุ้งสด
เต็มกิโล
ไซส์ใหญ่ด้วย
ราคานี้ต้องเทียบไซส์ด้วยนะครับไม่ใช่ดูแต่ราคานะฮะ
ครับ
บางร้านนี่ราคาถูกกว่าแต่ไซส์อาจจะเล็ก <laughs> ใช่ไหม
ทีนี้เราการันตีว่าไซส์มาตรฐานกว่าครับ
อืม
เห็นไหม แชร์ปุ๊บแขกมาปั๊บเลย
<laughs>
<laughs> เห็นเลยครับเนี่ยมีซุ้มด้วย
ก็บอกอยากให้เจ้าของร้านเบ้าอีสานนะ
เจ้าของร้านลอง เชิญชวนเป็นภาษาอีสานบ้านเฮาบ้านเฮาครับเลยเชิญเลยเชิญเลยเชิญเลย
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
โอ้มาเด้อครับเด้อกุ้งอยู่นี่สดเป็นกุ้งบ้านเฮาเลี้ยงก็มีครับอยู่กาฬสินธุ์กับพี่น้องเฮาเลี้ยง
อืม อืม อืม
แต่กุ้งแปดริ้วก็มีถ้ากุ้งกาฬ
อยากกินปลาดุกนี่กินได้ปะครับ
<laughs> สงสารเด็กเด็กมันมีเด็กมาดูประจำอยู่ครับ
อ่า
มาร้านนี้ รับรองว่าเต็มกิโลครับ
อืม
ผมสั่งลูกน้องไว้แล้วว่าอย่าเอาเปรียบผู้บริโภค เวลาขายอาหารเฮ็ดอาหารกุ้งต้องเต็มกิโล ตอนนี้บรรยากาศข้างหลังครับ
จอดรถจอดนึงขึ้นมา
ครับ
อ๋อที่จอดรถสะดวกสบาย
อ๋อ ฟาง
แต่ช่วงนี้เขามีโปรโมชั่นแค่ปุ๊บรับปั๊บเลยครับโคขวดใหญ่
อืม
นึกว่ารับปลาดุกว่าแม่นปะครับ
<laughs>
ปลาดุกนี้เมนูอะไร
เมนูมีไหมกระดุกฟูอะไรพวกนี้
<laughs> โอ้ปลาดุกตัวใหญ่ตัวใหญ่
ปลาดุกไว้ดูเพลิดเพลินครับ
เห็นซุ้มแล้วผมง่วงครับอยากไปนอนแล้วมีหมอนไหมพี่
<laughs> มีทุกซุ้มเลย
โอ้ซุ้มหน้านั่งเนาะ
นั่งนะนั่งนะมีเป็ดด้วย2 ตัวนะครับท่านผู้ชม
<laughs> เป็ดปกติมันจะมาแย่งอาหารปลานะวันนี้มันกินอิ่มแล้วลูกค้าเยอะในเช้าเลย
บรรยากาศดีครับที่นี่ เราไปดูที่กุ้งทองคำมายัง
<laughs>
นี่ก็บรรยากาศ
เราไปดูทำที่ครัวเราไม่ต้องทำ
ได้
นะ
เราไปชมพ่อครัว ชมฝีมือการทำของพ่อครัวกันดีกว่า นำไปเลยครับ
เอามันเป็นมีคนใครบน
พี่กรณ์ไปดูพ่อครัว นี่ครับถนนทางออกสารคามนะครับถ้าเห็นป้ายนี้ เตรียมตัว แวะมาได้เลยเพราะร้านอยู่ติดกับป้ายนี้เลยครับ PSI อันนี้เจ้าของร้านจะพามาดูพ่อครัวทำกุ้งทองคำ
วันนี้ ผมมา พม่าครับย่างกุ้ง
<laughs>
เอ้ยพี่สดๆเลยอันนี้คือเขาสั่งกลับบ้านใช่ไหม
ครับ สั่งกลับบ้าน นี่สั่งกลับบ้านครับนี่กุ้ง
ทำไมพี่ไม่ทำเดลิเวอรี่เลยครับ
มีโครงการอยู่ครับเดลิเวอรี่ส่งถึงที่
ถ้าทำนี่ขายดีเลยเนี่ย
ย่างกุ้งครับพม่าครับมุกนี้ขำไหม
ขายเดิม นี่โลหนึ่งนะ
ต้องเฉลยนะมุกนี้
เจ้เลยมุกนี้ย่างกุ้ง
นี่
ดู
เป็นคนไทยหรือคนพม่าครับน้อง
โลหนึ่งได้ประมาณนี้ คนไทยครับ
คนไทย นี่กุ้งทองคำผมมา
เดี๋ยวนะทั้งหมดนี้1
ถึ
โลใช่ไหม
นี่1 โลครับ
กล่องนี้โอ้โห
มาดูดิ
งครัวเลยครับเพื่อมาดูสิ่งนี้ครับ
มาแล้วครับกุ้งทองคำ
นี่นะครับ
นี่นะครับหน้าตาหนึ่งเดียวในร้อยเอ็ดครับ
หนึ่งเดียวในร้อยเอ็ด
กุ้งทองคำ
กุ้งทองคำ
จากทุ่งนาทอง
กุ้งเผา
<laughs> ครับ
ไม่มีที่อื่นในร้อยเอ็ดครับ นี่กุ้งทองคำครับ
ถ้าทางจะแซ่บน่าดู
โอเคเดี๋ยวเหลือ
เดี๋ยวเรามาลองชิมกันนะ
ครับ
เดี๋ยววันนี้ครัวคุณโต้งไม่ใช่
<laughs>
<laughs> เหลืออีกปลาสองหน้า
เหลืออีกปลาสองหน้าครับอีกเมนู
เดี๋ยวตามไปครับเดี๋ยวตามไปดูถึงครัวเลย
เด็ด
โชว์ฝีมือ
เดี๋ยวดู1 โลครับ1 โล
ดู 1โลนี่ของจริงนะครับ
แพ็คนี้1 โลแพ็คนี้1โล
นี่ของจริงลูกค้าสั่งกลับบ้านนะครับ
แพ็คนี้ 1โล
ประมาณ 27 ถึง 30ตัวครับไซส์นี้ครับ
ไซส์นี้ถ้าเผาด้วยราคาเท่าไหร่ครับ
ไซส์นี้เผาด้วยราคาอยู่ที่370 บาทครับ
โอ้โหทำว่าคุ้มค่ามาก เยอะครับเยอะ กินได้ทั้งครอบครัวเลย ครัวแล้วก็เปิดเผยครับเปิดโล่ง
ดูปลาสองหน้าครับกำลังลงมือทำครับ
ครัวเราเปิดโล่ง ถูกสุขาอนามัยครับ หรือว่าเราจะไปรอตรงนู้นครับไปรอนู้นนะ
ได้ครับได้
พนักงานเยอะมากครับร้านนี้
เตรียมพร้อมรับลูกค้าทุกท่านเลยครับ มาที่นี่เป็นกันเอง เอาเข่าบนความเสือไปนะผมเนาะ
ไม่เป็นไรสรุปเลย
สรุปเลยวะสรุปยังไงตรงไหนดี
ตรงนี้
เอาสรุปเลยวะสรุปครับ ที่เดิมเลย
ครับผม
ไม่เห็นหรอก
นี่ครับสองจานนี้1 โลนะครับ กุ้งมะนาวมีครับเมนูกุ้งมะนาว
กุ้งแช่น้ำปลานะ
เอ้ยอันนี้กุ้งแช่น้ำปลานะ
ครับกุ้งแช่น้ำปลาครับ
ไม่มีแฟนเพจถามว่ามีกุ้งมะนาวไหม
กุ้งนึ่งมะนาวใช่ไหม
อืม
มีครับมี
สดสด
จะมีเมนู
นี่ครับนี่ครับอันนี้เหมาะ
กุ้งโลนึงเนี่ยทำกับข้าวได้สองอย่างมีเมนูให้เลือก เกือบ50เมนูนะครับ
อืมครับ
นี่ขนาดไซส์กลางของเรานะครับ นี่ไซส์ใหญ่นี่ไซส์ใหญ่ก็หมายถึงไซส์นี้นะครับ
อืมครับ
ไซส์ใหญ่ ไซส์ใหญ่ทำอาหารเสร็จอยู่ราคานี้สองอย่างนะครับ แล้วก็มีเมนูให้เลือกอีกประมาณ40กว่ารายการครับใน 1 โล
อืม ครับผม
ทำได้สองอย่าง เลือกได้สองอย่างอันนี้ประเภทปลานะครับ ปลานึ่งมะนาวปลาทับทิมยำสมุนไพรปลาเผา
มีทั้งกุ้งทั้งปลา
นะครับ ตอนนี้ประเภทยำนะครับ ยำวุ้นเส้นกุ้งสดยำปลาทับทิมปูผ้ากุ้งสด ยำปลาหมึกก็ รวมๆแล้วทั้งหมดนี้เกือบ300รายการนะครับอาหารที่นี่
ครับคือมาร้านเดียวนี้จบเลยครบ
นอกจาก กุ้งแล้วยังมี ลาบอาหารพื้นบ้านอีสานลาบต้มไส้จุได้เลยครับอยู่นี่
อืมครับ
เนื้อเขาเป็นเคียงเนื้อน้ำครับ
อ๋อมีข้างหน้านี่เป็นเขียงเนื้อด้วยนะครับสั่งได้เลย
ครับ เป็นเคียงเนื้อน้ำครับประเภทเนื้อได้ทุกอ้ย่าง
มาแล
ปิดท้ายเลยครับปิดท้าย
วผมไปรับกุ้งทองคำมากับมือเลยครับกุ้งทองคำครับ ที่น้ำค้าง
ครับผม
นี่คือ
เมนูเด็ดประจำร้านครับไม่มีที่ไหนในร้อยเอ็ดครับมีเจ้าของทุ่งนาทองกุ้งเผาเจ้าเดียวครับ
กุ้งทองคำ
เป็น กุ๊กมาจากกรุงเทพ
อืม น่าทานมากน่าทานมาก
เผื่อท่านผู้ชมที่ชมอยู่มานี่สามารถสั่งได้เลยใช่ไหมครับมีทุกวันไหม
ครับสั่งได้เลยครับมีทุกวันครับ
บอกว่ากุ้งทองคำเขารู้เองใช่ไหม
ครับผมเป็นเมนูเด็ดครับผม
โอ้โหกุ้งทองคำครับ
เด็ก เด็กเสิร์ฟก็รู้ทุกคนครับ
ก็
จานเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้เมนู เพิ่งใหม่ล่าสุดนะครับ มันมีจานเล็กจานใหญ่อยู่ครับ
ประเดิมทำวันนี้วันแรกด้วย
ครับวันนี้วันแรกครับ
แล้วก็จะมีต่อไปใช่ไหมทุกวันเลยใช่ไหมทีนี้
ครับ
พวกเราโชคดีมากนะครับได้ชิมกุ้งทองคำ
ครับตอนนี้เดี๋ยวให้พี่น้ำค้างสรุปปิดท้าย
ครับ
เชิญชวนแฟนๆมาทานกัน
พี่น้ำค้างตอนนี้ ท่านผู้ชมกำลังชมเราเยอะเลยชาวร้อยเอ็ดแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงนะรวมถึงพี่น้องชาวไทยด้วยถ้าผ่านมาทางนี้
ย้ำอีกครั้งว่าร้านอยู่ตรงไหน
ถ้ามาทางสารคามนะครับ ก่อนจะถึงร้อยเอ็ดอยู่ซ้ายมือก่อนถึงร้อยเอ็ดประมาณ9 กิโลครับ ถ้ามาทางร้อยเอ็ดหันหน้าไปทางสารคามจะอยู่ฝั่งขวามือ ติดกับป้าย PSI ใหญ่ๆเลยครับ สังเกตง่ายเยื้องปากทางวัดโคกพิลาครับ
มาจากเลย ต้องยูเทิร์นถ้ามาจากเลยต้องยูเทิร์นนะครับ
ครับ ถ้ามาจากร้อยเอ็ดต้องไปยูเทิร์น กลับมานิดนึงครับ
ครับ นะครับ
ร้านทุ่งนาทองกุ้งเผานี้เราคือเรื่องกุ้ง ต้อง เชี่ยวชาญแน่นอนครับที่นี่เราเป็นรายใหญ่สุดทั้งเลยสารคามที่จัดส่งด้วย ลูกบ่อเยอะด้วย สดทุกวันครับ ส่งแทบทุกเจ้าที่ใหญ่ๆแถวร้อยเอ็ดสารคามนะครับ แล้วก็เราก็ให้คือที่นี่ราคาการันตีว่าประหยัดกว่าที่อื่น สดประหยัดกว่า แล้วก็เต็มกิโลแน่นอนครับ ที่นี่ทุ่งนาทองกุ้งเผาครับ ช่วงนี้โปรโมชั่นนะครับ แชร์ปุ๊บรับปั๊บทันทีนะครับ โค้กขวดใหญ่1 ขวดทุกโต๊ะ นะครับ ทุกเจ้าที่เข้ามานะครับ
เบอร์โทรนิดนึงพี่เบอร์โทร
0810475547 ครับ
สั่งเนื้อ
ทุ่งนาทองกุ้งเผาครับ
สั่งเนื้อก็ได้ใช่ไหม
สั่งเนื้อก็ได้ครับ
<laughs> ครับผม
สั่งเนื้อสั่งกุ้งสั่งปลาได้ครับ
ระหว่างนี้ผมจะไปรับเมนูพิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือ
ปลาสองหน้า
ปลาสองหน้า เดี๋ยวไปครัวไป
มีที่นี่ที่เดียวในร้อยเอ็ดครับเมนูเพิ่งมาวันนี้สดๆร้อนๆครับ
ครับผม เดี๋ยวผมมานะครับ เดี๋ยวผมมา
บ้านมากเป็นบ้านแล้ว
ข้าวกัน
รอกับข้าวก่อนใช่ไหมเดี๋ยวรอข้าวแป๊บหนึ่งนะครับ
ไม่เป็นไร ครับผมหลายหลายอย่าง
เชิญตามสบายเลยนะครับ ทีมงาน
กดไลค์กดแชร์รอเลยนะครับ
เดี๋ยวจะไม่ถึงนี่เดี๋ยวไปไหม
ก็เดี๋ยว
อ่านไม่ได้ไกลเลยค่ะ
เราสรุปปิดท้ายกับแฟนเพจเลยเนาะ
โอเค โอ้จัดการเลย
ครับที่ชมนี้ก็คือเราพามาชมร้านทุ่งนาทองกุ้งเผานะครับทางออกสารคาม เลยศูนย์คูโบต้ามาหน่อยหนึ่ง ปากทางบ้านโคกพิลา
เอา
การันตีโดยเจ้าของร้าน เป็นผู้จัดส่งกุ้งรายใหญ่ของจังหวัดร้อยเอ็ด
ถึงที่ว่ายุคเขา
ฉะนั้นรับรองความสดความอร่อย
แล้วก็จะเอาข้าว
และราคาถูกกว่าแน่นอนนะครับ
ก็แบบ
ยังไงกดไลค์กดแชร์แล้วมารับโค้กฟรีได้เลยเจ้าของร้านเตรียมไว้เพียบนะครับ
มันเวลาเสียงเมื่อกี้ทีนี้ข้าวมันเยอะแล้วมันก็ดีกัน
ขอปิดการถ่ายทอดสดแค่นี้ก่อนนะครับ
อารมณ์มันเย็น